แต่เดี๋ยวก่อนขออีกสักคำถามได้ไหมครับผมผมอยากให้ทั้งสองท่านนะฮะอยากให้ทั้งสองท่านนะครับผม
ได้สิครับทำได้เลย
พูดถึงฝากถึง โครงการครั้งนี้และก็ฝากให้ทั้งสองท่านนะครับผมร่วมอวยพรล่วงหน้าปีใหม่ ให้กับบรรดาแฟนๆคลับทุกท่านเชิญจาก ท่านก่อนเลยครับผม
ค่ะก็ ก่อนอื่นต้องบอกว่ารู้สึกว่ามาอยู่ท่ามกลางของน้องๆเด็กๆดีใจมากนะคะที่วันนี้ได้มีโอกาสมาใกล้ชิดกับ แฟนๆของศิลปินค่ายมันดีเวิร์คนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าที่พิธีกรบอกว่าเหมือนสยามแตกนะคะจริงๆแล้วตอนเดินมาเนี่ยไกลไปถึงถนนเลยนะคะไม่ได้แตกเฉพาะตรงนี้นะคะก็ต้องบอกว่าชื่นชมนะคะกับทางผู้บริหารคุณกิติพัฒน์นะคะแล้วก็ทีมงานที่จัดให้มีกิจกรรมดีๆในวันนี้ขึ้นนะคะนั้นในโอกาสนะคะที่ใกล้ วันเทศกาลขึ้นปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะก็ขอ เป็นตัวแทนนะคะของสภากาชาดไทยนะคะเป็นเหมือนผู้ใหญ่หนึ่งคนนะคะที่มาพบปะกับน้องๆนะคะเด็กๆในวันนี้ได้รู้จักภารกิจของสภากาชาดไทยก็ขออำนวยพรให้ กิจกรรมของ DMD Charity 2025 Heal with Love ในวันนี้ประสบผลสำเร็จดังที่ผู้จัด กิจกรรมตั้งไว้ทุกประการและที่สำคัญก็คือในโอกาสเทศกาลที่ใกล้จะถึงวันขึ้นปีใหม่